สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังพบกับกฎมาเล่าให้ฟังนะครับ โดย EP นี้จะเป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับผม วันนี้ถ้าคุณได้พบกับกฎอีกรอบนะครับ หมายถึงว่ากฎได้อ่านหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งจบแล้วนะครับผม โอเค โดยเล่มนี้นะครับ เล่มที่กดอ่านจบเนี่ยใน EP 5 เนี้ยจะเป็นเล่มก็คือนี่ครับ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Secret of the Millionaire Mind นะครับ Secret of the Millionaire Mind นะครับผมก็ถ้าพูดผิดยังไงขอโทษด้วยนะครับ โดยคนเขียนคนนี้ก็คือ T. Harv Eker นะครับผม โอเค ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้โดยตั้งแต่แรกเลยอะคือกฎเนี่ย ก่อนน่าจะซื้อมาตั้งแต่ช่วงหัดอ่านหนังสือใหม่ๆเลยนะครับผมก็โดยตอนนั้นก็มีความคิดว่าตัวเองยังอ่อนหัด เรื่องการเงินอยู่นะครับผมแล้วก็ เลยไม่รู้จะหยิบเล่มไหนก็เลยมีเล่มนี้มีคนแนะนำมาว่าแบบในเรื่องของ mindset เกี่ยวกับด้านการเงินอย่างเงี้ยเล่มนี้จะช่วยเราได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับกดก็เลยตัดสินใจซื้อมาเนอะแล้วก็ หลังจากที่อ่านมาเนี่ยกดก็รู้สึกว่ามันเป็นเล่มที่ใช้คำว่าอ่านง่ายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเจ็บจี๊ดนะถ้าอันไหนที่มันไม่ตรงกับเราหมายถึงว่า มันอันไหนที่มันเป็นความจริงแล้วเราแบบมันไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเจ็บจี๊ดแต่ว่าถ้าเรารู้สึกปรับตัวได้ครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับเรานะครับผมก็โดยเล่มนี้จะมีทั้งหมด อยู่น่าจะประมาณอยู่ที่231หน้าครับก็ทัดรัดดีนะครับอ่านง่ายด้วยแล้วก็น่าจะเป็นเล่มที่คนที่มีต้องการทัศนคติเกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะค่อนข้างที่จะซื้อเยอะนะครับผมโอเค โดยหนึ่งเล่มนึงเนี่ยนะครับก็จะมี มันต้องกดต้องพูดว่ามันจะแบ่งเป็น ส่วนๆละกันเนาะก็คือโดยตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นบทนำนะครับบทนำเนี่ยเขาจะเกริ่นนำถึงว่า T. Harv Eker เนี่ยเป็นใครก่อนนะครับผมแล้วก็ทำไมเขาต้องอ่านคุณต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับผมก็โดย T. Harv Eker เนี่ยโดยดั้งเดิมเนี่ยเขาเดี๋ยวผมประวัติเกริ่นนำก่อนละกันก็ T. Harv Eker เนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าทำที่กดอ่านนะคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกระหายความอยากร่ำรวยความมั่งคั่งนะครับ เอาความเป็นจริงก็คือเขาต้องการพิสูจน์ให้ทางบ้านเห็นนะว่าเขาสามารถทำได้นะครับแต่ว่า ด้วยความที่เขาทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะถังแตกกลับมาทุกทีแล้วก็กลับมาบ้านนะครับผมโดยจุดเปลี่ยนเริ่มต้นของ T. Harv Eker เลยเนี่ยก็คือเพื่อนของพ่อเขาครับ <coughs> โอเคเพื่อนของพ่อเขานี่มีอิทธิพลยังไงเนาะก็เพื่อนของพ่อเขาเนี่ยเขาก็พูดกับ T. Harv Eker โดยการแนะนำตัวโดยพ่อเขาก็แนะนำเพื่อนเขาให้ T. Harv รู้จักนะครับ ว่าเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ยเนี่ยมี ทำงานอย่างนี้นะมีฐานะอย่างนี้นะ T. Harv ก็เหมือนกับ <coughs> โอเคเพื่อนพ่อผมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เขามาพูดประโยคนึงแบบประมาณว่า ผมรู้นะว่าคุณอยากร่ำรวยแต่ว่าถ้าคุณยังไม่ success อ่ะ <coughs> หมายถึงคุณยังไม่สำเร็จอ่ะ งั้นหมายถึงว่าคุณยัง รู้ไม่จริง ต้องใช้คำนี้ คือรู้มากแต่รู้ไม่จริงเนี่ยมันต่างกับรู้จริงเนี่ยมันต่างกัน คือที่ตอนนั้นทีฮาฟเนี่ยเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยรู้ทุกอย่างแล้วบนโลกใบนี้ อ้าวแต่ว่าแล้ว เงินในกระเป๋าตังค์ถ้ามันรู้มากอะเงินในกระเป๋าตังค์มันก็ต้องเยอะตามด้วยสิแต่ทำไมมันถึงมีปัญหาล่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ เขา ได้รับคำแนะนำจากเพื่อนของพ่อเขาและมันก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาไปเลยนะครับผมโอเค ต่อมาครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่1ก่อนนะครับส่วนที่1เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าแผนผังการเงินของคุณนะครับผมโอเคในแผนผังการเงินของคุณเนี่ย กดต้องอธิบายก่อนว่า เหมือนคุณน่ะ แผนผังการเงินน่ะมันก็คือภายในสมองภายในความคิดของคุณนั่นแหละว่าคุณมีความคิดอย่างไรต่อการเงินนะครับผมก็โดยส่วนนี้มันแบ่งไว้ปลีกย่อยอีก3ส่วนแต่ว่ากดจะขอเกริ่นนำเป็นสั้นๆก่อนละกัน คุณไม่เคยคิดหรอว่า ทำไมแต่ละคนเนี่ยเรียนมาจากที่เดียวกันหรือว่าเสร็จมาเหมือนกันแต่ทำไมมีวิธีมุมมองการเงินที่ไม่เหมือนกัน งั้นหมายถึงว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการตั้งโปรแกรมตั้งแต่แรกเริ่มนะครับผม งั้นกดขอยกตัวอย่างง่ายๆก่อนละกันเดี๋ยวกดขอเกริ่นทฤษฎีของเขาก่อนละกัน คือ1เนี่ยในแผนผังการเงินเนี่ย1ต้องมีการตั้งโปรแกรมก่อน2มันจะไปสู่ที่ความคิดของคุณ พอไปสู่ความคิดสู่มันจะไปสู่ความรู้สึกของคุณ และพอไปถึงความรู้สึกของคุณอะไปสู่การกระทำของคุณ สุดท้ายอะมันจะเท่ากับผลลัพธ์ของคุณ นะครับผม โดยการตั้งโปรแกรมเนี่ยมันก็คือ คุณอะ มีวิธีมุมมองการเงินของคุณแบบไหนบ้าง บางทีมันอาจจะเกิดจาก1สิ่งแวดล้อม2ความฝังใจไว้ในวัยเด็ก3หรือวิธีการใช้เงินของพ่อแม่คุณ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ เราต้องแก้ไขด้วยตัวเองมันคือการตั้งโปรแกรม พอเราตั้งโปรแกรมเนี่ยมันจะค่อยๆส่งผลต่อความคิดความรู้สึก การกระทำและมันจะออกมาเป็นผลลัพธ์ให้กับคุณนะครับผมโอเคซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีอธิบายในการตั้งโปรแกรมให้กับคุณอยู่แล้วนะครับผมคุณลองเปิดใจอ่านดูนะครับลองแบบ ทำดู ก็ไม่เสียหายนะครับผมลองทำก็ไม่เสียหายนะครับโอเค ในส่วนที่2ครับ ส่วนที่2ชื่อว่าเปิดแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่ง ไอ้ส่วนที่2เนี่ยมันคืออะไรส่วนที่2เนี่ย เขาอธิบายแบบประมาณว่า สมองของเราอ่ะมันก็คือแฟ้มข้อมูลนั่นแหละ เราจะหยิบมาใช้อ่ะจะหยิบข้อมูลอะไรมาใช้ก็แล้วแต่ เราต้องดึงแฟ้มข้อมูลนั้นๆน่ะออกมาจากหัวของเรา คุณเคยสังเกตไหมว่า ทำไมคนบางคนอ่ะเจองานแบบเนี้ยหมายถึงว่าเจองานอ่ะ คนอีกคนนึงไม่สามารถตัดสินใจได้กับอีกคนนึงอ่ะสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วเพราะประสบการณ์ครับการดึงแฟ้มข้อมูลก็เหมือนกันมันก็คือการฝังประสบการณ์ของเราเนี้ยไว้ในหัวของเรา และเวลาเราหยิบใช้อ่ะเราก็เหมือนเราดึงแฟ้มข้อมูลออกมาใช้นะครับผม แล้วก็มาใช้โดย ส่วนที่2เนี่ยเดี๋ยวกดจะปลีกย่อยใน17แฟ้มข้อมูลให้กับคุณนะครับผม โอเค ก็จะมีใน 17 ความต่างวิธีคิดและการกระทำระหว่างคนรวยกับคนจนและชนชั้นกลาง อันนี้เราจะแยกใน 17 แฟ้มที่ในการเปิดแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งแล้วนะครับ โดยแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่1เนี่ยจะเป็นชื่อว่า คนรวยเนี่ยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง คนจนเนี่ยเชื่อว่าฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้ บทนี้จะกล่าวถึงว่า คุณเคยคิดไหมว่าบางคนเนี่ยทำไมแบบว่าอะไรดวงไม่ดีหรือว่าแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดแย่ๆในชีวิตเขา เขามักจะโทษว่าอ๋อก็โชคชะตากำหนดให้ฉันเป็นอย่างนั้น หรืออ๋อพอดีสวรรค์เขาคงลิขิตให้ฉันมาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง กฎก็มองว่ามัน make sense นะ อันนี้กฎไม่ได้แย้งนะครับ มันเป็นแค่การแสดงความคิดเห็นของกฎ กฎก็มองว่า สุดท้ายแล้วว่าจริงๆอ่ะกฎมองว่าทำไมคนกุมชะตาชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะว่าหนึ่ง เรารู้ว่าการกระทำของเราอ่ะมันจะส่งผลออกมาเป็นผลของเราอ่ะ คือถ้าเราทำปัจจุบันดีอ่ะอนาคตมันก็ต้องดีถูกปะ ใช่ คือต่อให้มันล้มเหลวอ่ะ มันก็คือถ้าคุณมีวิธีคิดที่มันเป็นแบบคิดที่ดีอ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลว มันก็คืออีกก้าวหนึ่งที่คุณจะรู้ว่าคุณไม่ควรจะไปล้มตรงนั้นซ้ำและเรียนรู้ที่จะล้มเหลวเพื่อไปสู่ความสำเร็จถูกไหมครับ โอเค แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่2นะครับ คนรวยจะเล่นเกมเพื่อเอาชนะ แล้วก็คนจนเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ ในบทนี้จะอธิบายในเรื่องของ การหาเงินอะคิดว่าน่าจะเป็นการหาเงินนะ ถ้ากดจำไม่ผิด คือ เรามีความตั้งใจที่แบบว่า โอ้โห คนบางคนทำไมแบบรู้สึกว่าทำอะไรก็รู้สึกว่ามองเห็นเป็นโอกาส ทำอะไรก็ เอ้ย เราเล่นการเงินอะเราต้องเน้นโจมตีสิ ไม่ได้แบบว่า ทำเพื่อให้พอใช้หนี้ เพราะว่าคนเราบางคนอะอย่างคนธรรมดาทั่วไปชอบทำเงินให้แบบแค่พอใช้หนี้ได้ สุดท้ายแล้วผมถามว่าส่วนต่างของคุณอะที่มันเป็นกำไรอะคุณได้จากไหนอะ ใช่ไหม คุณก็แทบจะไม่มีเก็บเลยด้วยซ้ำเพราะคุณแค่เอาแค่พอใช้หนี้ได้ แต่กับอีกคนนึงที่เขามองว่า ฉันไม่สนฉันจะทำไงก็ได้ ให้ฉันมีเงินมากกว่ารายจ่ายที่ฉันได้ และฉันจะให้มันงอกเงยมากยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นไปอีก นั่นนะครับ คือประเด็นของแฟ้มข้อมูลบทที่2นะครับผม แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่3เนี่ย จะเป็น ชื่อว่าคนรวยทุ่มเทเพื่อความรวย คนจนแค่อยากรวย คืออะไร คนรวยเนี่ยทุ่มเทเพื่อความรวยคือมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นครับ คือถ้าคุณมุ่งมั่นที่จะ ทำทุกอย่างอ่ะเพื่อให้สู่เป้าหมายของคุณกดทุกอย่างง่ายกว่า คุณมีเป้าหมายอ่ะคุณจะทำทุกอย่างเพื่อไปหาเป้าหมายอ่ะ ความตั้งใจเนี่ยมันจะเป็นบ่งบอกเลย สมมติคนที่มันทุ่มเทอ่ะมันก็อยากไปถึงเป้าหมาย มันจะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มันอยากไปถึงเป้าหมาย ไม่สนใจอุปสรรคด้วยซ้ำมันก็จะทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงเป้าหมาย ส่วนกับอีกคนนึงที่ ก็แค่อยากอะ เขาว่ามันก็เท่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เรารู้สึกว่า ความพลังของความตั้งใจอ่ะมันยังมีไม่มากพอเพราะความตั้งใจไงคุณถึงไปถึงเป้าหมายหรือไม่ถึงเป้าหมายก็ขึ้นอยู่ที่พลังของความตั้งใจของคุณนั่นแหละครับบทนี้จะอธิบายถึงเรื่องนี้นะครับผมโอเค แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่4คนรวยคิดการใหญ่คนจนคิดการเล็ก <coughs> บทนี้กฎ อธิบายน่าจะคล้ายๆเหมือนกับ เหมือนที่กฎเคยสรุปหนังสือของ The Magic of Thinking Big เนอะการคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะครับก็จริงๆอ่ะคนรวยคิดการใหญ่เพราะว่าหนึ่งในการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะส่งอยากทำอะไรบางสิ่งที่จะส่ง ผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนนะครับผมเขาเลือกที่จะช่วยคนเป็นหลายๆคนเนี่ยเพื่อให้มีชีวิตระดับที่ดีขึ้น ในระหว่างที่อีกคนหนึ่งเนี่ยจะเลือกที่จะคิดเล็กคิดน้อย คือแบบ ไม่อ่ะผมไม่ช่วยคุณผมไม่นั่นผมไม่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือการคิดเล็กคิดน้อยอ่ะมันไม่ได้แค่รวยในเรื่องของการเงินอย่างเดียวอ่ะมันเป็นเรื่องของน้ำใจด้วยอะครับอันนี้กฎต้องพูดอย่างนี้เนาะ มันเป็นเรื่องของน้ำใจด้วยเนาะกฎก็มองว่าบทที่4น่าจะอธิบายในเรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การ ยกระดับผู้คนของคุณนะครับแล้วก็ การที่ไม่รู้สึกว่าต้องมาคิดเล็กคิดน้อยมันทำให้คุณเนี่ยก้าวสู่ความร่ำรวยและมั่งคั่งได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคในแฟ้มข้อมูลความมั่งคั่งที่5นะครับ คนรวยมุ่งความสนใจไปที่โอกาสคนจนมุ่งความสนใจไปที่อุปสรรค บทเนี้ย จะอธิบายไปที่ว่าอย่างที่กฎบอกไปก่อนบทก่อนต้นๆแล้วว่าคนเราอ่ะมันจะมองเห็นโอกาสไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีไม่ดีอ่ะ เราอ่ะจะต้องมองในด้านดีๆของมันเสมอในทุกๆเรื่องถูกไหม เขาถึงบอกคนที่มันมองเห็นโอกาสอ่ะมันทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กับอีกคนนึงเนี่ย หุยทำอะไรก็เห็นแต่อุปสรรคหุยทำมันไม่ดีหรอกเดี๋ยวก็ล้มเหลว คุณมองเห็นแต่อุปสรรคอ่ะแต่กับอีกคนอ่ะเขามองว่าเขาทำอ่ะแล้วเขามองเห็นโอกาสที่เขาจะต่อยอดเขาได้องค์ความรู้ เขาจะล้มเหลวเขาก็ยังได้องค์ความรู้ที่จะไปต่อยอดในขั้นต่อไป สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็จะสักเซสไปสู่เป้าหมายนั่นแหละครับคือบทนี้ที่จะอธิบายในจุดนี้ว่า คนไหนที่ควรจะสนใจที่โอกาส ไม่ควรจะไปสนใจที่อุปสรรคนะครับผม มาต่อครับบทที่6ครับผม คนรวยชื่นชมผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จของคนอื่นๆคนจนชิงชังความร่ำรวยและประสบความสำเร็จ เอาจริงๆบทนี้กฎมองว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงความยินดีกับคนที่เขาประสบความสำเร็จอะคือถ้าเอาง่ายๆเลยอะถ้าเราชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จอะคุณเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จอะคุณเดินตามรอยเท้าอะผมถามว่าคุณจะมานั่งลองผิดลองถูกไหมว่าเฮ้ย ฉัน จะทำยังไงดีมันก็เหมือนกับ กดเปรียบเทียบไงดี เหมือนคุณจะไปเที่ยวเชียงใหม่ ถ้าคุณไม่มีแผนที่เลย จากคนที่เขาเคยไปมาก่อน ผมว่ายังไงคุณก็ไม่อาจจะไปถึงยาก ไม่มี GPS ไม่มี แมปอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้นำทางให้คุณเนี่ยไปสู่เชียงใหม่อ่ะ คุณก็ไม่รู้เลย แต่ถ้ามีคนแนะนำว่า อ๋อผมเคยไปเชียงใหม่แล้ว คุณลองไปถนนเส้นนี้สิ คุณลองออกไปถนนเส้นนี้สิ เนี่ยคุณกำลังทำตาม มันก็เหมือนกัน คนที่คุณทำตามคนรวย คุณก็จะไปสู่คนที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ในระหว่างที่ อีกคนกลุ่มหนึ่งชิงชังคนรวย บอกว่าโอ้ยคนรวยเอารัดเอาเปรียบอย่างนั้นอย่างนี้ คุณ พูดยังไงดีอ่ะ คุณจะไม่มีทางเป็น คนที่ แบบที่คุณเกลียดได้อะครับ เอาจริงๆกฎก็ต้องพูดอย่างเงี้ย มันน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเนาะ ก็ ไม่ มันบทนี้จะแสดงให้เห็นว่าทำไมคุณไม่ทำตามวิธีของคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนล่ะ แล้วคุณจะได้ไปประสบความสำเร็จตามเขาด้วยนะครับผม โอเค แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่7นะครับ คนรวยคบหาสมาคมกับคนที่มองโลกในแง่ดีและประสบความสำเร็จ คนจนเนี่ยคลุกอยู่กับคนมองโลกในแง่ร้ายหรือไม่ประสบความสำเร็จ บทเนี้ย T. Harv เนี่ยน่าจะอธิบายเหมือนประมาณว่า เฮ้ย คุณกำลังอยู่คุยกับผู้คนอ่ะ คุณก็อยากไปคุยกับคนที่เขามีพลังงานดีๆถูกปะคนที่เขาให้กำลังใจคุณอ่ะ ไม่ใช่คนที่แบบคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างแล้วก็เดินไปบอก <laughs> คุณทำไม่ได้อ่ะ คุณทำไม่ได้ แล้วคุณคิดว่าคุณจะทำได้เหรอ คือโอเค มันอาจจะมีบางคนใช้พลังฮึดที่เอาพลังงานแปลงพลังงานลบมาเป็นบวก แต่ถามว่า น้อยนะ แล้วทำไมคุณไม่แปลงจากคนที่เขาอยู่เป็นบวกอยู่แล้ว แล้วให้มันดียิ่งขึ้นไปล่ะ เนี่ยครับ เขาถึงบอกว่าเราต้องคบหากับคนที่เขามองโลกในแง่ดี และชีวิตสิ่งดีๆอ่ะมันจะมองตามมานะครับผม ต่อมาครับ แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่8นะครับ คนรวยเต็มใจที่จะโปรโมตตัวเองและคุณค่าของตัวเอง คนจนมองการขายและโปรโมชั่นในแง่ลบ คนรวยมองโปรโมตตัวเองคืออะไร คือคุณเคยสังเกตไหมอย่างกฎเองเนี่ย ไม่กฎไม่เรียกคนรวยนะ แต่กฎกำลังโปรโมทคุณค่าให้ตัวของกฎเอง ให้ทุกคนได้รู้ว่ากฎมีความสามารถอะไรบ้าง กฎมีการอ่านหนังสือแล้วกฎได้อะไรกลับมาเล่าให้กับคุณฟังบ้าง เนี่ยครับมันคือการโปรโมตตัวเองกฎถามหน่อยสิ ถ้าคุณจะไม่โปรโมตตัวเองอ่ะ คุณบอกคุณมีความสามารถนะ คุณไม่โปรโมตตัวเอง คุณไม่อะไรอ่ะ คุณคิดว่าใครเขาจะมารู้ว่าคุณมีความสามารถอะไร ถ้าคุณไม่ได้โปรโมทคุณค่าของตัวเองว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ถูกปะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมถามว่ามันยากนะที่จะแบบว่า <laughs> สมมติคุณเป็นหมออะ แต่คุณไม่เคยบอกคนอื่นว่าเป็นหมอนะ แล้วใครเขาจะมารู้กับคุณไหมว่าคุณคือหมออ่ะ นั่นแหละคุณผมถึงบอกว่าเนี่ยบทนี้จะอธิบายว่าทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาถึงชอบโปรโมทคุณค่าของตัวเอง เพราะเหตุนี้ไงครับ มีความสามารถอ่ะเราต้องโปรโมทให้คนอื่นเขาเห็น เขาจะได้รู้ว่าคุณมีของดีอะไรบ้าง กดเชื่อนะว่าคนทุกคนมีของดี แต่ว่า มันอยู่ที่ว่าคุณเอาไปแสดงกับสิ่งที่คุณถนัดหรือเปล่านะครับผม แฟ้มข้อมูลความมั่งคั่งที่9ครับ คนรวยมองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก แล้วก็คนจนมองปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ ในบทนี้เขาจะอธิบายในเรื่องของ ทำไมคนรวยถึงมองปัญหาเป็นเรื่องเล็กอ่ะ เหมือนมียกตัวอย่างในหนังสือมาเลยก็คือเหมือนคุณมีปัญหาตั้งปัญหาไว้ระดับ10คุณตั้งความสามารถในการแก้ปัญหาไว้ระดับ10เช่นกัน กดถามในอยสิว่าสมมุติเนี่ยปัญหามันอยู่ในที่ระดับ8แต่คุณมีความสามารถในการแก้ปัญหาระดับ5คุณมองว่าปัญหาเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ถูกไหมครับ เพราะอะไร เพราะปัญหามันอยู่ในระดับ8คุณอยู่ในระดับ5ห่างกัน-3แน่นอน แล้วทำไมคนที่เขาประสบความสำเร็จถึงมองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก เพราะเขาพัฒนาตัวเองจนสามารถแก้ปัญหาพวกนั้นให้มันมองเป็นเรื่องเล็กได้ เอางี้กดยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าคุณ มีวิธีการแก้ปัญหาอยู่ในระดับ10แต่ปัญหายังเป็นระดับ8อยู่ล่ะ มันก็มีส่วนต่างมา2ซึ่งเป็นบวกแล้ว คุณก็จะมองปัญหาเนี่ยเป็นเรื่องเล็กเลย ซึ่งบทนี้จะอธิบายเรื่องนี้ไว้นะครับผม ต่อมาครับ แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่11คนรวยเลือกที่จะได้รับเงินตามผลงาน คนจนเลือกที่จะได้รับเงินตามระยะเวลาที่ทำงาน บทนี้ก็คือจะอธิบายในเรื่องของ <coughs> ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขา ไม่ได้มองว่าเขาทำงานเวลาเท่านี้และเลิกเท่านี้แล้วเขาก็จะไม่ทำงาน ถูกไหมเขาเลือกที่จะสนใจว่าเขาทำยังไงก็ได้ให้เวลาของเขามีค่า ผมบอกเลยนะอันนี้ขอนอกเรื่องจากเล่มเนี้ยผมบอกเลยว่า ไม่มีอะไรมีค่าเท่ากับเวลาแล้วเพราะเวลาต่อให้คุณมีเงินขนาดไหนคุณก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้เพราะฉะนั้น คุณต้องใช้เวลาทุกอย่างให้มีคุณค่ามากที่สุดนั่นแหละครับคือสิ่งที่กฎกำลังจะบอกว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จคือเขาถึงใช้ทุกเวลาทุกวินาทีเนี่ยเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวเขานั่นแหละครับ โอเค มาแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่12เนอะก็จะเป็นคนรวยเลือกทั้งสองทางคนจนเลือกทางใดทางหนึ่ง บทเนี้ยกฎต้องขออธิบายนิดนึงว่าถ้าคนรวยเลือกทั้งสองทางคุณเคยน่าจะเคยได้ยินตอนเด็กๆเหมือน ไม่รู้สิอาจจะเป็นกฎก็ได้ยกตัวอย่าง ฉันชอบมีพ่อหรือแม่มักจะพูดเสมอว่า ถ้าทำอย่างนี้ได้นะ จะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อ้าว แต่แม่มันก็เลยทำให้ mindset เรามีความคิดที่ว่า อ๋อมันต้องเลือกอย่างใดอย่างเดียวได้สินะมันเลือกสองอย่างไม่ได้สินะ แต่ถามคนขอถามกลับหน่อยสิแล้วสมมุติถ้ากดถามว่าระหว่างแขนกับขาคุณจะเลือกอะไรที่จะให้คุณมีอยู่ คุณก็คงบอกว่าไม่อะฉันก็คงไม่ต้องเลือกทั้งสองอย่าง ใช่ครับเพราะว่ามันสำคัญทั้งคู่ไงครับ คุณต้องเลือกทั้งสองอย่างเช่นกันครับทางเลือกอ่ะ มันก็สามารถเลือกสองทางได้เสมอมันอยู่ที่คุณว่าคุณจะทำยังไงให้มันเสียผลประโยชน์กับคุณน้อยที่สุดนะครับผม ต่อมาครับแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่13นะครับผมคนรวยสนใจมูลค่าทรัพย์สินคนจนสนใจแต่รายได้จากการทำงาน ในบทเนี้ย <coughs> เขาจะอธิบายใน เรื่องของ คุณเคยสังเกตไหมว่าคนรวยอ่ะเขาไม่ได้นับแค่เม็ดเงินนะ เขานับในเรื่องของมูลค่าทรัพย์สินที่เขามีเช่นบ้าน รถที่เช่าสังเกตไหมว่าทำไมคนบางคนที่มี passive income เนี่ยเช่นปล่อยสถานที่ให้เช่าเพื่อที่จะกินเงินมาเรื่อยๆเนี่ยเขาถึงร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นเพราะเขาเลือกที่จะ สนใจแค่มูลค่าทรัพย์สินของเขาเพื่อที่จะให้มันสร้างมูลค่าต่อไป ในระหว่างที่คนอีกกลุ่มนึงเนี่ยทำงานตามระยะเวลาแล้วก็จะแบบว่าทำไมฉันถึงไม่รวย ก็ใช่สิครับก็คุณทำ ตามแค่รายได้จากผลงานของคุณคุณพอใจแล้วอะคุณก็อยากจะพักเนาะแต่ มันก็พูดยากครับมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะกฎก็อยากให้ลองอ่านหนังสือดูแล้วกันน่าจะได้คำตอบที่แน่ชัดมากกว่านะครับผม โอเคแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่14ครับคนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงินคนจนเก่งเรื่องการบริหารเงินแบบผิด บทเนี้ย กฎว่าคุณต้องอ่านหนังสือดีกว่าเพราะว่าบทเนี้ยจะสอนในเรื่องของการบริหารเงินให้กับคุณเนี่ยได้แบบว่าเอาจริงๆก่อนกฎก็ใช้วิธีนี้ในการบริหารเงินด้วยนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่ามันก็ได้ผล มันอาจจะไม่ได้รวยอู้ฟู่หรอกแต่กฎก็พูดจริงๆนะ คุณอย่าพยายามอ้างว่า อ๋อถ้าเดี๋ยวผมรวยก่อนเดี๋ยวผมค่อยบริหารเงินกฎพูดตรงๆเลยนะครับต่อให้คุณรวยอะครับคุณก็ไม่มีทางบริหารเงินได้หรอก เพราะว่า คุณก็จะใช้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องสร้างนิสัยในการบริหารเงินในการจัดสรรเงิน คุณควรจะสร้างตั้งแต่ตอนที่คุณยังมีรายได้น้อยๆก่อน พอคุณมีรายได้เยอะขึ้นการบริหารก็จะมีเป็นนิสัยการทำก็จะง่ายขึ้นคุณก็จะมีความมั่งคั่งมากขึ้น การจัดสรรเงินก็จะง่ายขึ้นนั่นแหละครับคือหัวใจสำคัญในการที่ทำให้เราสามารถเก็บเงินได้คือการบริหารเงินที่ถูกต้องนะครับผม มาครับแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่15ครับ <coughs> คนรวยให้เงินทำงานหนักเพื่อตัวเอง ระหว่างที่คนจนเนี่ยทำงานหนักเพื่อให้ได้เงิน โอเคขอโทษทีนะครับพอดีแบบพูดนานมันก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยๆหน่อยก็บทนี้จะอธิบายในเรื่องของ ให้เงินทำงานคืออะไร เอางี้กฎก็ยังกลับไปยกตัวอย่างเดิมคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนบางคนเนี่ยพอมีรวยก็จะซื้อที่ดินเก็บไว้ ซื้อ อสังหาริมทรัพย์ไว้เพื่อที่จะให้เงินเนี่ยมาทำงานเงินเนี่ยทำงานให้กับเขาในเรื่องของค่าเช่าให้มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นและเขาขายที่ดินเก็งราคาหรือว่าเก็งราคาทองก็แล้วแต่ นั่นนะครับมันเป็นการให้เงินทำงานหนักเพื่อเขา คุณ มันขึ้นอยู่กับวิธีการลงทุนของคุณด้วยนะว่าจะให้เงินมันไหลขึ้นเข้ามายังไงแล้วแต่ มันก็ทำให้เงินทำงานเงินมันก็จะงอกเงยมันไม่ได้อยู่เฉยๆถูกไหมครับ โอเค แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่16ครับคนรวยมุ่งไปข้างหน้าแม้จะหวาดกลัวคนจนปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งตนเอง นะครับผมก็ ในบทนี้ มันจะเป็นการอธิบายในเรื่องของ เฮ้ย ทำไม คนบางคนน่ะเอากฎอะเชื่อว่าทุกคนน่ะมันมีความกลัวนะในการที่ไม่เคยลงมือทำอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่ทุกคนมีความกลัวอยู่แล้วแต่ ทำไมคนบางคนก็กล้าที่จะลงมือทำเพราะอะไรครับเพราะเขากล้าออกจาก comfort zone ของเขาไง ยิ่งคุณออกจาก comfort zone ของคุณมากเท่าไหร่รายได้คุณก็กว้างเท่านั้นนะครับผม อย่าให้ความกลัวเนี่ยมาหยุดยั้งอย่าให้ความล้มเหลวเนี่ยมาหยุดยั้งคุณว่าคุณทำไม่ได้คุณอย่าตีตาตัวเองอย่างนั้นคุณมีความสามารถมากกว่านั้นคุณลงมือทำไปเลยครับทั้งที่กลัวหรือมันจะล้มเหลวคุณไม่ต้องสนใจคุณลงมือทำก่อน มันอาจจะสำเร็จก็ได้นะครับผมลองดู นะครับแล้วก็แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่17ครับ คนรวยเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลาแล้วคนจนเนี่ยคิดว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้ว บทเนี้ย <coughs> จะอธิบายในเรื่อง ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเลือกที่จะยังเรียนรู้เขาไม่เคยหยุดเรียนรู้เลยนะต่อให้เขาจะ success มีบริษัท แม้กระทั่งคนขอยกตัวอย่างเนี่ยเช่นบิลเกตนะครับผมที่เป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft นะครับก็ ยังต้องอ่านหนังสือทุกวันทุกเวลาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะครับไปอย่างเรื่อยๆเพราะเขามองว่าโลกอ่ะมันไม่เคยหยุดหมุนเหมือนกันตัวเขาเองก็ไม่ควรจะหยุดเรียนรู้นะครับไม่ต้องเขาอะครับทุกคนก็ควรจะคิดอย่างนี้ ควรจะเรียนรู้และเติบโตตลอดเวลาเพราะว่าโลกมันมีการเปลี่ยนไปตลอดคุณก็ควรที่จะพัฒนาตลอดเวลาถูกไหมครับ อย่าไปคิดว่าคุณรู้ดีอยู่แล้วเพราะการที่คำว่าคุณรู้ดีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นการสร้างกำแพง limit ว่าคุณทำได้เท่านี้แต่กฎเชื่อว่ามนุษย์อ่ะไม่มีศักยภาพมนุษย์ไม่มีขีดจำกัดสามารถทะลุได้ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผม โอเคแล้วบทสุดท้ายครับแล้วจะทำอะไรต่อละทีนี้ในบทเนี้ย <coughs> ทีฮาร์ฟเขาจะบอกว่าหลังจากที่คุณอ่านเสร็จแล้วคุณจะควรจะทำอะไรต่อ ในเล่มเนี้ยเขาจะอธิบายไว้ว่าคุณควรจะทำอะไรต่อเขาก็จะแนะนำว่าคุณควรจะทำยังไงในการปฏิบัติในแต่ละบทที่ใน17บทแห่งแฟ้มแห่งความมั่งคั่งอธิบายไว้นะครับผม โอเคโอ้โหบทนี้กดอธิบายซะยาวเลยนะครับ20กว่านาทีแล้วนะครับผมยังไงก็ <coughs> ขอบคุณมากนะครับผมที่ทนที่รับฟังกันจนจบนะครับผมยังไงขอบคุณมากหวังว่าเล่มนี้คุณจะไปซื้อมาอ่านและจะเปลี่ยนชีวิตให้กับคุณได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของกดด้วยนะครับผม ยังไงถ้ากดจะได้อ่านเล่มไหน ถ้ากดต้องพูดไงดีถ้ากดได้อ่านเล่มถัดไปยังไงก็หวังว่าทุกคนจะติดตามด้วยนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ